ท่องเที่ยวชนบทกำลังเป็นที่นิยมอย่างมากในปัจจุบันเนื่องจากคนรุ่นใหม่ต้องการหลีกหนีจากความวุ่นวายของเมืองใหญ่และต้องการฮีลใจในบรรยากาศธรรมชาติที่สงบเรียบแต่คุณรู้ไหมว่าจุดหมายปลายทางชนบทใดบ้างที่ได้รับความนิยมสูงสุดในเอเชีย Agoda แพลตฟอร์มดิจิทัลด้านการท่องเที่ยวมีคำตอบสำหรับคุณโดยคาเมรอน ไฮแลนด์ มาเลเซียคว้าอันดับหนึ่งในฐานะจุดหมายปลายทางชนบทที่ได้รับความนิยมสูงสุดในภูมิภาคตามด้วยเขาใหญ่ ไทย และปุนจัก อินโดนีเซีย ในอันดับ 2 และ 3 ตามลำดับแต่ทำไมจุดหมายปลายทางเหล่านี้จึงได้รับความนิยมมากขนาดนี้ มาพบความลับกันเถอะ จุดหมายปลายทางในชนบทโดยเฉพาะพื้นที่ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางภูเขาและเนินเขากำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในหมู่นักเดินทางที่ต้องการสัมผัสวัฒนธรรมท้องถิ่นและความงดงามของธรรมชาติจุดหมายปลายทางเหล่านี้เต็มไปด้วยวิวทิวทัศน์สบายตาและวิถีเรียบง่ายแบบชนบทเปิดโอกาสให้นักเดินทางได้ปล่อยใจไปกับธรรมชาติผ่อนคลายจากความเหนื่อยล้าในการทำงานและหลีกหนีจากความวุ่นวายในเมืองใหญ่แต่นี่คือสิ่งที่น่าสนใจมีบางสถานที่ที่ได้รับความนิยมมากกว่าที่คุณคิด Agoda จัดอันดับจุดหมายปลายทางในพื้นที่ชนบทที่มีประชากรไม่เกิน 50,000 คนจาก 8 ประเทศในเอเชีย โดยอ้างอิงจากการค้นหาที่พักบนแพลตฟอร์มระหว่างวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ถึง 15 สิงหาคม 2568 พบว่าเมืองฟูจิคาวากุโจก ญี่ปุ่น เขิ่นติง ไต้หวัน ซาปา เวียดนาม มุนนา อินเดีย และพย็องชัง เกาหลีใต้ ต่างติดอันดับจุดหมายปลายทางชนบทยอดนิยมของเอเชียในปีนี้ด้วยแต่ทำไมจุดหมายปลายทางเหล่านี้จึงได้รับความนิยมมากขนาดนี้มาพบความลับกันเถอะ 1. คาเมรอน ไฮแลนด์ มาเลเซียเศร้าเมืองชนบทใจกลางมาเลเซียที่มีอากาศเย็นสบายตลอดปีและมีไร่ชาที่สวยงามตระการตานักเดินทางสามารถชื่นชมวิวทิวทัศน์เขียวขจีเพลิดเพลินกับสวนดอกไม้สีสันสดใสและลิ้มรสผลไม้สดใหม่จากฟาร์มท้องถิ่นแต่คุณรู้ไหมว่ามีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายที่คุณสามารถทำได้ที่นี่ 2. เขาใหญ่ไทยเศร้าเขาใหญ่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่หลงใหลในธรรมชาติโดยเป็นที่ตั้งของอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของประเทศไทยแต่คุณรู้ไหมว่ามีสัตว์ป่านานาชนิดที่คุณสามารถไปสัมผัสได้ที่นี่ 3. ปุนจัก อินโดนีเซียเศร้าตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันตกของเกาะชวาขึ้นชื่อเรื่องวิวภูเขาอันงดงามและไร่ชาที่เรียงรายอย่างสวยงามตามแนวเนินเขาแต่คุณรู้ไหมว่ามีตลาดท้องถิ่นที่คุณสามารถไปสำรวจได้ที่นี่ 4. ฟูจิคาวากุโจญี่ปุ่นเศร้าเมืองฟูจิคาวากุโจกตั้งอยู่ใกล้กับภูเขาไฟฟูจิมอบทัศนียภาพอันงดงามของภูเขาไฟที่เป็นสัญลักษณ์ของญี่ปุ่นแต่คุณรู้ไหมว่ามีเทศกาลตามฤดูกาลต่างๆที่คุณสามารถร่วมสนุกได้ที่นี่ 5. เขิ่นติง ไต้หวันเศร้าเป็นแหล่งท่องเที่ยวงามริมชายฝั่งที่นักเดินทางยังไม่ค่อยรู้จักขึ้นชื่อด้วยชายหาดทรายขาวสะอาดและท้องทะเลที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลสีสันสดใสแต่คุณรู้ไหมว่ามีอุทยานแห่งชาติที่คุณสามารถไปสำรวจได้ที่นี่ 6. ซาปา เวียดนามเศร้าเป็นจุดหมายปลายทางบนภูเขาที่โด่งดังด้วยนาขั้นบันไดและหมู่บ้านชาวพื้นเมืองแต่คุณรู้ไหมว่ามีวิวพาโนรามาของเทือกเขาฮวงเหลียงซานที่คุณสามารถชมได้ที่นี่ 7. มุนนา อินเดียเศร้าเป็นเมืองบนเนินเขาในรัฐเกรละของอินเดียขึ้นชื่อด้วยไร่ชาเขียวขจีและขุนเขาที่โอบล้อมด้วยสายหมอกแต่คุณรู้ไหมว่ามีพิพิธภัณฑ์ชาที่คุณสามารถไปเยี่ยมชมได้ที่นี่ 8. พย็องชัง เกาหลีใต้เศร้าเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับผู้ที่ชอบสัมผัสอากาศหนาวได้รับความสนใจจากทั่วโลกในฐานะเจ้าภาพโอลิมปิกฤดูหนาวปี 2561 แต่คุณรู้ไหมว่ามีแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจที่คุณสามารถไปสำรวจได้ที่นี่ นางสาวอัคพรรอดคงผู้อำนวยการประจำประเทศไทยของอโกด้าเปิดเผยว่าเรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เขาใหญ่ได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางชนบทยอดนิยมของเอเชียเขาใหญ่เป็นสถานที่พักผ่อนยอดนิยมของชาวไทยมายาวนานและตอนนี้นักเดินทางจากทั่วทั้งเอเชียก็เริ่มค้นพบเสน่ห์ของที่นี่ไม่ว่าจะเป็นอากาศที่บริสุทธิ์อุทยานแห่งชาติหรือบรรยากาศที่ผ่อนคลายอโกด้ามุ่งมั่นในการทำให้การเดินทางเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคนและเราภูมิใจที่ได้มีส่วนช่วยให้นักเดินทางได้ออกไปสัมผัสจุดหมายปลายทางที่น่าทึ่งอย่างเขาไอ หยอไม่ว่าจะเป็นทริปสั้นๆในวันหยุดสุดสัปดาห์หรือการพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติในระยะยาวแต่คุณคิดว่าจุดหมายปลายทางใดจะเป็นที่นิยมขึ้นในอนาคตมาพูดคุยกันเถอะ